สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถ Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยไปใช้งานเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ อาจจะมีร่องรอยของการเฉี่ยวชนบ้างนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ วันนี้นัดก็มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมก่อนนะคะ แต่ว่าของเรานะคะ เก็บงานปรับสภาพให้รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะ โทรมาหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ดูแลง่ายอีกสีหนึ่งเลยนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ ได้เป็นป้ายนี้เลยนะ เจ็ดกไก่ชกชหนึ่งสามหกหนึ่ง กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ คันนี้ก็เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมาเนาะ ไม่บอกหรอกว่าของหน่วยงานไหน แต่ว่าจะซูมกล้องไปให้ดูนะคะนี่น่าจะเดากันได้แบบง่ายๆเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ในส่วนของโคมไฟคู่หน้านะคะ คันนี้จะได้เป็นโคมไฟแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะ ในส่วนของล้อรถนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะ น็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะได้เป็นยางรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ยางปีใหม่ๆใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลเดิมๆ หัวน็อตกลมๆนะคะ หัวน็อตสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ คันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติดเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ คันนี้รับรองว่าได้ไปนะคะ คุ้มค่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยๆไปใช้งานกันเลยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ เพชรยนต์นะคะ คัดรถคุณภาพเกรด A มานำเสนอขายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องรับรองว่าไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีไฟทับทิมนะคะ ติดตั้งมาให้พร้อมเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจกหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ กระจกด้านหลังเนี่ยติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ใครสนใจได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ โทรมาหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ คันนี้นะคะจัดได้เป็นกุญแจ keyless ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะแอร์นะได้เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยสภาพเดิมๆนะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงด้านข้างให้ด้วยนะคะ ภายในเนาะเขาตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆกันเลย ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ เรื่องของโครงสร้างนะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ของเราการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูนะคะ ภายในก็ตกแต่งเป็นโทนสีเบจเนาะทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะคันนี้สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ ลูกค้ากว้างๆกันเลยนะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ถ้าเทียบเป็นกระเป๋าเดินทางนะก็ใส่ได้อยู่ประมาณ สี่ห้า ใบเลยนะคะ บอดี้ด้านหลังกว้างๆกันเลยนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะล้อยางอุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะล้ออะไหล่นะคะ บอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ไม่เคยจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมๆ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ รับรองว่าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะรถปีใหม่ไมล์น้อยแบบนี้นะคะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะ โทรหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวนัดนะคะจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆ เลยนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ คันหน้าเดิมๆนะคะ หัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ ในส่วนของรอยซีลนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆ หัวน็อตด้านในนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปนะ คุ้มค่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อยเข้ามาแบบนี้นะคะ รับรองว่ามาไวไปไวแน่นอนนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ